เอานะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมโกเจี๊ยบเช่นเคยนะครับเออสวัสดีครับวันนี้นะครับโกจะมาเล่นคาสิโนของค่าย Evolution เหมือนเดิมนะทุกคนไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้ผมอยากเล่นที่ DREAM CATCHER นะขอยัดส่องจะรุ่งหรือจะร่วงหน่อยไม่ค่อยน่าเล่นนะเออผมเนี่ยผมช่วงนี้ผมติด DREAM CATCHER จริงๆนะต้องบอกก่อนนะครับทุน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทในวันนี้ ไปเรามาลุยกันดีกว่าวันนี้ผมจะลองเล่นสูตรที่ผมชอบ
Three.
เล่นนะมันเป็นสูตรที่ผมชอบเล่นก็คือ
That's closing. Good luck.
ไม้ละหนึ่งร้อยเอ่อไม่ใช่ไม้หนึ่งร้อยดิเล่นหนึ่งสิบห้าอย่างละหนึ่งร้อยก็ คือ
All right, welcome anytime. If you need any help, I'm here.
อีกรอบ หนึ่งเราจะเล่นที่ สามร้อยนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้ทุน หนึ่งพันเก้าร้อยบาทเราจะได้ถอนกันหรือเปล่าหรือเราจะเจ๊งหรือเราจะรุ่งนะเออ
So happy New Year, by the way, everyone. Welcome all the newcomers. Happy New Year. All right, ladies and gentlemen,
มาไม้แรกคือมันเพิ่งแจก
the winning number is number twenty.
คูณเจ็ดที่เราก็ได้คูณยี่สิบไปแล้วมันมาแจกคูณ ยี่สิบอีกเหรอ
one hundred fifty winners with highest win, three thousand eight hundred Y V M S for you.
มันเพิ่งแจกคูณร้อยสี่สิบไป น่ะโอ้ไปถึงคิวของเราละ
It's raising, man.
หนึ่งสิบห้านะสิบกับห้าดูจากสถิติเนี่ยไม่
Congratulations. That's incredible.
ออกเลยนะผมว่า
Very nice. Enjoy your results.
ต้องตกถึงเราบ้างแหละ เนี่ยกำลังสวยเลยผมบอกเลยแบบว่าเข้ามาเล่นใช่ไหมแล้วแบบสถิติมันไม่ค่อยออกกันหนึ่งเลขสิบเลขห้า
Still have that time to place your bets. We had uh, twenty already, three times in the last ten rounds.
เลขหนึ่งเยอะไม่เป็นไร อันนี้มันปกติละ แต่เลขสิบเลขห้าไม่ค่อยออกนี่ผมว่าทางของเราละ
Two multipliers.
ผมว่าเราเข้ามาถูกจังหวะละ
Very nice.
ไป give สิบ please เออเลขสิบมาหน่อยเว้ยเขียวเหนียวซับเขาใส่ชุดเขียวด้วยอะดูไอ้เจ้ามืออะเออคนหมุนอะแล้วแล้ว
Very nice. Number ten.
โอเคเลขสิบครับเป็น ไงครับโอ้โห
one hundred ninety-six winners.
หมายเลข หมายเลขกำไร
Congratulations.
เวอร์ไปเปล่าโอ้จริงๆนี่จ
Uh, Y V M S, Player, Nui,
ริงๆนี่ผมถอนแล้วนะ เนี่ยจริงๆผมถอนได้เลยนะ
Amandine, and Alex eight two seven.
เออ
Our top five highest winning Y V M S,
แต่มันจะ สั้นกันเกินไปนะครับเออมัน จะ
two thousand
ดูไม่ดีเนาะขอเล่นอีกละกันแต่จริงๆมันคือกำไรนะครับเนี่ยเป็นไงครับ
euros. Great there.
ก็ถือว่าดวงดีนะถือว่าผมดวงดีด้วย
Enjoy your result. Best of cards, thank you so much.
เออ
M G S M, you go, <laughs> you win like you wrote,
ไม่ เป็นไร โอ้ขอ อนุญาตพิมพ์เลยครับ
you gave ten and you got a ten, huh?
ว่า thank อ่ะเออ thank you อ่ะ thank you thank ใจ
Congratulations. I love it when you're writing something like, you know, and you're getting it that same moment.
เออ congratulation
That's
ว่าไงเอ้ยหยุดถึงสิบไหมถึงสิบไหมยี่เลยปะวะเอ้ย เอ้า
Another ten. Two times in a row we have that number ten, ladies and gentlemen.
โอเค
two hundred three winners, uh, A V M S, Snowy, Sage, Mac, and G G.
สิบสองรอบบ้าไป แล้วคน บ้า โอ้จริงๆ อยากถอนเลยเนี่ยทุกคนดูดิ
Top five winners there with highest wins, G V M S, Snowy, and Shahid
ใช่ปะ เนี่ย
and Joy.
เลขสิบออกปกติที่เราเคยทำคลิปก่อนหน้านี่คือแบบเฝ้าเลขหนึ่งเฝ้าเลขสองอะไรเงี้ยไม่ค่อยรุ่งนะเออมันต้องเล่นกระจายอย่างนี้แหละ
Wow. Doing great. Doing great. Best of close.
โอ้อิ่มเลยว่ะทุกคนกี่นาทีเองเนี่ยคลิปเนี่ยผมเพิ่งสามนาทีเองนะเออเดี๋ยวเล่นให้อีกสักนิดแล้วกัน
Already?
นะ
I hope everyone is happy. We want everyone to be equally happy.
เออ happy happy อ่ะ Happy New Year นะครับทุกคนนะนี่ก็ปีใหม่ปีใจด้วยนะครับเออปีใหม่พวกผมมาเล่นเนี่ยวัน แรกของปีนั่นก็
Everyone can get what you want.
ได้เงินไปกินเลี้ยงแล้วนะ
We're happy.
<laughs> เออถือว่ามันแจกนะเว้ยเอาตรงๆนะถูกปะล่ะ เอ้ยยี่สิบอีกแล้วเหรอคุณยี่สิบออกอย่างบ่อย
Number twenty. Congratulations, ladies and gentlemen. two hundred forty-four winners, uh, Y V M S, uh, A B C D,
โอ้ ผมว่าเลขสิบไม่น่าออกแล้วอ่ะ
Sudi, and Russian G G.
ทุกคนผมว่าเลขห้าเรา
Top five winners there with highest win.
ไปเฝ้าเลขห้าดีกว่า
Y V M S, and again, almost four thousand euros.
เพราะว่าผมเล่น เลขหนึ่งกับเลขห้าดีกว่า
Congratulations.
เออ
Last seconds of the betting time. Good luck.
พอเลขสิบไม่น่าออกแหละมันจะเสียทุนเยอะนะถ้าเรากักสิบ ไปด้วยผมว่าผมพอใจแล้วในส่วนของคูณสิบ
And here we go.
การเล่นรอบนี้นะฮะไปคูณห้าเดี๋ยวผมว่าคูณห้า
That's a close.
ต้องโผล่มาบ้างแหละมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
Good luck to you.
Enjoy.
โอ้ปีใหม่ปีใจนะครับ เออ Happy New Year เนี่ยเจ้ามือมันพูดแล้ว
Happy New Year.
Happy New Year
<laughs> Happy New Year, everyone.
เออ Happy New Year เด้อสำหรับคนทุกคนนะครับทุกคนนะเออปีใหม่นี้ลองมาเล่นกันบ้างหรือยังครับมีเงินกินกงลงกงเหล้ากันยังเนี่ยออกเลขหนึ่งนะโอเคเท่าทุนนะปีใหม่แล้ว
Number one.
นะหาเงินกงเหล้ากันได้นะนะใ
Congratulations, one hundred eighty-seven winners, ladies and gentlemen.
ห้วงล้อ Dream Catcher ช่วยคุณนะ
City Alex, Korean Lily, and Ravage.
เออเนี่ยผมได้แล้วเนี่ยวงล้อนี่ช่วยชีวิตผมไปละ
That's our top five winners, dear players.
ได้ตั้งพันหนึ่งอ่ะถูกปะล่ะ
Bets are open. You're more than welcome to join the next round as well.
เอาเงินไปกิน เลี้ยงชิวๆอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
Five seconds left. Hi, Grace. Hello, and welcome to the Dreamcatcher.
เอาตรงผมน่าจะเล่นเอ่อนี่นะครับเท่านี้นะทุกคนถ้าสมมติไม้ ไม่เสียผมก็คงพอนะผมผม
Oh, wow.
พอใจที่กำไรพันหนึ่งของผมพันร้อยนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอามาพันเก้าถ้าเสียก็ก็พอนะครับแต่ถ้าได้ก็ลุยต่อ
Good luck to you.
ถูกปะล่ะ
Bum, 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 bum.
ถ้าออกเลขหนึ่งแล้วน่าจะลุยต่อนะแต่ถ้าได้เลขห้านี่ก็ถือว่าอาจจะถอนเลยนะแต่ไม่มีห้าอยู่ในวงหนึ่งก็ได้หนึ่ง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 โอเค
What the number is one in this round. one hundred eighty winners, Alex from from Aspen Christoph.
yellow อย่างสีเหลือง yellow อ่ะ
That's the top five winners.
ไปครับหนึ่งห้าอีกรอบครับ
Congratulations to you. Well, and bets are open again, ladies and gentlemen. Wish you the best luck in the next round.
สำหรับใคร สนใจนะครับอย่าลืมทักมาหาโกได้นะเดี๋ยวโกจะ แนะนำให้นะครับนะวิธีการเล่น
And well,
Dream Catcher นะเอ๊ะอ่ะฮะเอ้าอะไรอ่ะเกมเด้งหรอเอ้างงอะไรอ่ะเอ้าเมื่อกี้ได้ลงไหมเนี่ยเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ลงหรอหนึ่งกับ ห้าโอ้แย่เลยไม่คืนเงินมาอย่าออกเลขห้านะถ้าออกเลขห้านี่งอนนะเอาตรงนะ
how was your celebration? Did you have some
การเดิมพันถูกปฏิเสธโอเค
dancing party, a good dinner, family or friends?
เกิดปัญหานะครับเมื่อกี้นิดนึงนะเลขอะไรไม่เอาเลขหนึ่งเลขห้า
What was your choice?
โอเคเลขสองอุ้ยถือว่าดวงดีปะ
Number two is the winning number.
<laughs> เอ อถ้าไม่เด้งออกนี่เสีย
two hundred twelve winners, number two, G V M S, player sixteen, Alex, and turn Ramage.
เงินแล้วนี่ เออไปเลขหนึ่งห้าเว้ย
That's our top five. Congratulations, dear players, and good luck.
แต่จริงๆก็อยากลองเล่นแบบคูณสี่สิบนะแต่ว่าผมว่ามันหลอกยากจริงอะถ้าเล่นคงต้องใช้เวลาเลยครับคูณสี่สิบอะ
Bets closing.
แต่ถ้าออกทีนึงก็บึมบัมเอ็กจัดอะถูกป่ะบึมบัมเอ็กจ้า
Oh, well, good luck to you.
เออ let's go
Here we go. Actually, this year, uh, okay, you know ABBA song, Happy New Year, Happy New Year,
คูณอะไรเจ๊ เอาเลขห้ามาไป อืม Happy New Year
may we all have a
เอ้ยเอาดีเจ้ามือที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยหรอ
you know, right? So
ไม่เห็นเลข ห้าเลยจ้า
this year was the first time that I watched the music video to that song.
โอเคเลขหนึ่งนะ เริ่มฉุนแล้ววะ
And well, I don't know, it didn't look so uh happy, you know.
มันจะมาให้ผมไหมว่าเลขห้าเนี่ย
Number one is the winning number, one hundred sixty-two winners in total.
ผมว่าลงเลข ห้าไปเลยไม้สุดท้ายละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็
Like I was wondering, and the first first time maybe I like listened to the lyrics that much.
เสียก็พอเลย เนี่ย ใจผมอยากถอนด้วยละตอนเนี้ยเอาตรงๆนะจะไปกินเลี้ยงปีมงปีใหม่อ่ะ
So
ถูกปะล่ะคน
this song is different for me right now.
เออ พอแล้วนะ
<laughs> Best close.
หนึ่งพันนี่ถือว่าเยอะ มากแล้วนะครับสำหรับ
Good luck to you guys. Ready?
แค่เล่นพนันนะเออเรา
Ready? Let's go.
เล่นพนันอย่างมีสตินะทุกคนอย่าไปโลภมากนะเดี๋ยวจะหมดตัวกันนะครับเล่นให้มันพอดีพอเหมาะนะเงินร้อนนะเออรีบได้นิดๆหน่อยๆก็ไปใช้ซะ
Like, no, it's not like a sad, sad song. No, of course.
เลขห้าอุ้ยถึงเปล่า ถึงเปล่าถึงเปล่าถึงเปล่าโอ้โห
Just a little bit different than I imagined before. Number one is the winning number.
แด่ไม่ได้ว่ะนิดเดียวเองอะโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ก็น่าจะ
Congratulations.
ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับย้ำอีกครั้งนะทักมาหาโกได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
Enjoy yourself, dear winners, dear players, everyone. one hundred seventy-two winners in total.
แนะนำการเล่นให้นะ
That's amazing.
เออมีเพื่อนๆบวกกัน มาเยอะแล้วนะครับดู
Congratulations and good luck in the next round as well.
จากเกมนะเออสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
Five seconds.